ก็สวัสดีครับ ยามเย็นวันนี้นะครับผม คุณตาก็พาน้องถุงเงินมาเดินเหมือนเดิมนะครับผม มาเดินทานหญ้านะครับผม มาเดินทานหญ้าเนาะ มาทุ่งนานะครับผม มาทุ่งนาเนาะ มากลางทุ่งเนาะ มาลูกมา มากลางทุ่งนะครับผม มาทุ่งนาเนาะ มาหาทานหญ้าเนาะ มาทานหญ้ากันนะครับผม ด่างก็มาครับผม ด่างก็มา เจ้าด่างไปไหนไปด้วย เงินเดินมานะครับ กลางทุ่งนานะครับผม คุณตาพามาเดินเนาะ มาเดินออกกำลังกาย มาเดินคลายเครียด ทานหญ้าไปเรื่อยๆ นะครับ ทานหญ้าทานอะไรไปเรื่อยๆ นะ ใส่แว่นด้วยนะครับผม วันนี้ใส่แว่นมาด้วย จะใส่แว่นมาด้วย ไปไหนเนาะ ไปไหนเนาะ เจ้าด่าง ไม่ถูกกันหรอกครับ แต่ว่าชอบไปด้วยกันเนาะ เจ้าด่างนี่ชอบไปด้วย ไม่ชอบกันหรอกครับ ไม่ถูกกันหรอก มาอยู่ใกล้กันทีไรก็ทะเลาะกันนะ เจ้าด่าง หญ้าตามหัวคันแทคันนา บรรยากาศกลางทุ่งกว้างเลยนะครับผม ทุ่งนาที่บ้านเราเนาะ เกี่ยวคงเกี่ยวข้าวเสร็จหมดแล้ว ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ จะทำอะไร จะนอนเล่น จะนอนเล่นแล้ว <laughs> จะนอนเล่น เล่นคันแทนาเขา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเจ้าของเขาด่าเอา ถุง พอแล้วลูก เดี๋ยวเจ้าของเขาด่าเอา พามากินหญ้า ไม่ใช่พามาพังคันแทนาเขา พังคันแทนาเขาว่า เขาสิด่าว่าถุง ไปซ้ายทางบุญ หาบักปูตินั่น จกหาบักปูติ นู่น ถอย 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 มา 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 มานี่ดีกว่า มา อย่าไปลงแต่โคลนเนาะ อย่าไปเล่นแต่โคลน เดี๋ยวเขาว่าเอา ถอยมา มาลงมา มาลงมา มา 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 เดี๋ยวเขาว่าเอา อย่าไปเล่นโคลน อย่าไปเหยียบแต่โคลนเนาะ เดินมานี่ดีกว่า มา มา เออ เล็มหญ้าข้างหัวคันแทนะ เออ เล็มหญ้าหัวข้างคันแท เล็มหญ้าข้าง ถอย เราไปลงแต่หัวคันนาเขา ถุงนี่ เราไปลงแต่ จะไปเล่นแต่โคลนนะ จะไปสปาโคลนเหรอ มาลูกมา มา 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 เจอกันแล้วกับเจ้าด่าง เจ้าด่าง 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 ด่างไปไหนไปด้วยครับผม ด่างไปไหนไปด้วย เออ กินหญ้าข้างหัวแท้ไหม เออ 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 มา มา มานี่มาก่อน มา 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 มาลูกมา มาลูกมา มา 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 โคลนเนี่ย โคลนเนี่ย มา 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 มาเดินนี่ดีกว่า มา มาลา มา ลูกมา มา มาเร็ว มา มานี่ก่อน มา มา เดินไม่ยอมทานหญ้าเลยครับ เดินเล่นเฉยๆ เอา เดินเล่นก็เดินเล่น เดินเล่นเดินชมทุ่ง มาเดินเที่ยวชมทุ่ง มาลูกมา มาเร็ว ลงมาเร็ว มาเร็วมา มาเร็วมา นะ มา มานี่เร็ว มานี่มา มา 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 มานี่เร็ว มานี่เร็ว คุณตาเดิน คุณตาคนเดียวนะครับผม มาลูกมา มา วันนี้คุณตาก็มาคนเดียว ถ่ายคนเดียวเนาะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับแม่ๆ ครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์นะครับ คลิปน้องถุงเงินชมทุ่งนะครับผม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ